ดูครับทุกท่าน ไอ้หล่อครับเป็นนกที่แบบสวยมากเลยครับหล่อมากเลย นี่ครับเป็นลูกป้อนนะครับผม ลูกป้อนทั้งหมดเลย นี่ดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมนะครับผมผมมาร์คไทบ้านครับวันนี้ก็ อยู่ที่ฟาร์มนกของผมเองนะครับผมอากาศหนาวๆครับไม่ได้ไปไหนครับผม ก็เลยว่าจะถ่าย นกให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมผมได้ชมสักตัวนะครับ เป็นลูกของเจ้าดอลล่าร์นะครับสายต่อดินต่อพะเนียดในตัวเดียวกันนะครับผมเป็นนกที่หล่อมากเลยนะครับผมตั้งชื่อมันว่า ไอ้หล่อหรือว่าเจ้าหล่อนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับทุกท่าน เป็นตัวนี้เลยครับตัวที่ยืนอยู่บน ถ้วยอาหารนะครับแก้วอาหารที่กำลังกินอยู่นี่นะครับ เป็นนกที่หล่อมากครับผม เดี๋ยวจะให้ดูกันรายละเอียดอีกครับ ดูครับทุกท่าน ไอ้หล่อครับเป็นนกที่แบบสวยมากเลยครับหล่อมากเลย น่าจะเป็นตัวผู้ด้วยนะครับเป็นลูกโทนครับผม ส่วนอีกตัว เป็นน้องของมันนะครับเป็นลูกดอลลาร์เหมือนกันนะครับของขาสีเดียวกัน เป็นลูกโทนครับสองคอกนี้เป็นลูกโทน กำลังหัดให้น้องกินอาหารนะครับอันนี้ ด้วยหล่อครับที่จริง ผมจะต้องส่งให้ลูกค้านะครับเจ้าหล่อแต่ว่าผมไม่ได้ส่งให้ลูกค้าครับเพราะว่าดูนิ้วเขาครับ นิ้วเขาไม่ดีนิดนึงนะครับคือนิ้วก้อยพับไป ทางนู้นนะครับผม ก็เลยว่าจะเก็บไว้เลี้ยงเองนะครับ แต่เป็นนกที่หล่อจริงๆครับทุกท่านดู โอ้โหสร้อยกำลัง สีช้ำๆออก จะขึ้นแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นน้องของไอ้หล่อครับผมลูกดอลลาร์เหมือนกันนะครับ ดูครับหล่อมากครับ ทุกท่านดูครับ ทรงสวยหล่อมากครับ แต่ว่าผมไม่ได้ส่งนะครับก็เลยว่าจะเก็บไว้เลี้ยงเองแต่ว่า ต่อได้เหมือนกันครับแบบนี้แค่ว่านิ้วมันไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน แต่ว่าต่อได้ครับใช้ชีวิตปกติทุกอย่างครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เองนะครับตัวนี้ชื่อว่าเจ้าหล่อนะครับผม โอ้โห ถ้าเป็นผู้ชายนี่สาวๆติดเลยเหรอครับ <laughs> ว่ากันไปครับ ดูครับผม เจ้าหล่อนะครับแบบเป็นนกที่โคตรหล่อเลยครับ ฝั่งขาสีฟ้านะครับ ข้อติดกันครับผม อันนี้ก็ลูกโทนอันนู้นก็ลูกโทนครับกำลัง กำลังเลี้ยง ให้มันสมบูรณ์อยู่นะครับ เผื่อว่ามันจะหายนะครับแต่ว่าผมว่าไม่น่าจะหายครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันยังใช้ชีวิตปกตินะครับเจ้าหล่อครับเชื่องครับผม โอ้โหน้องมันไปแล้วครับ ดูครับทุกท่านขนาดนอนอยู่ยังหล่อครับ สวยจริงๆครับตัวนี้ ยอมรับในความงดงามของเขาเลยนะครับผม ขานิ้วไม่ดีนิดนึงนะครับแต่ว่าโคตรหล่อครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูข้างล่างนะครับผม มิสเตอร์หล่อครับผม ก็จึงเชื่องนะครับ เป็นลูกป้อนนะครับผม ดูครับ <laughs> ท่านใดคิดว่าหล่อแบบที่ผมคิดนะครับ คิดว่ามันสวยก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่หล่อจริงๆครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูความเชื่องครับผม นี่นะครับ เป็นลูกป้อนนะครับ ผมป้อนตั้งแต่เล็กครับผม เชื่องครับ เจ้าหล่อครับ เจ้าหล่อ หล่อไทยบ้านครับ หล่อไทยบ้านครับตัวนี้ ดูครับ อะไรจะขนาดนี้ทุกท่าน สวยจริงๆครับ นี่ครับ สร้อยเขากำลังจะขึ้นนะครับผม ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นตัวผู้นะครับ จับตะเกียบดูก็ ค่อนข้างจะแข็ง แล้วก็ค่อนข้างจะชิดนะครับผม ลักษณะตัวก็แบบตัวผู้เลยครับ รอครับ รอ สวยจริงๆครับตัวนี้ ผมเอาน้องเขาไว้แบบนี้ ให้น้องเขาดูพี่กินอาหารนะครับ จะได้กินอาหารเป็นเร็วๆนะครับผม ไม่ใช่อะไรครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเวลาพี่เขากินอาหาร น้องเขาก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็เริ่มหัดจิกอาหารแล้วนะครับ ตอนนี้ เวลาพี่กินอาหาร นี่ครับผมเขาก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่างนะครับผม ผูกขาก็ได้นะครับ มันไม่เป็นไรนะครับผม ผูกขาอะไรก็ได้นะครับผม ดูน้องเขาครับ เขาอยู่ข้าง ใต้นี้นะครับ น้องเขาก็ลูกป้อนเหมือนกันนะครับ โอ้พูดถึงลูกป้อนแล้วเดี๋ยวผมพามาดูลูกป้อนครับ นี่ครับเป็นลูกป้อนนะครับผม ลูกป้อนทั้งหมดเลย นี่มีทั้งลูกป้อน ริวตัน ลูกป้อน นกต่อดิน นกต่อพะเนียด ลูกดอลลาร์นะครับผม ชุดนี้ก็มีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับ ผมกำลัง เร่งผลิตให้นะครับผม ท่านใดที่สั่งจองไว้ได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผม พงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มครับผม ที่ผมแยกออกมาป้อน เพราะว่าผมต้องการเร่งนะครับ ให้มือปืนได้ทำงานทุกชุด ก็คือ จะได้ ตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับผม นี่ครับ ก็มีทั้งส่งเป็นลูกป้อนแล้วก็ส่งทั้งกินอาหารแล้วนะครับ ชุดเล็กกับชุดใหญ่ครับผม นี่เชื่องทุกตัวนะครับ ป้อนได้ หลายวันแล้วครับผม ป้อนตั้งแต่เล็กครับ นี่ ดูหล่อไทยบ้านดีกว่าครับ <laughs> ให้มันเหยียบออกมานะครับผม โอ้มันไม่กลัวมือผมเลย เอามาเอามา ดูครับดูขากันอีกทีครับ ขาเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หล่อไทยบ้านครับหล่อไทยบ้านก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เจ้าหล่อไทยบ้านนะครับ นี่ครับลูกนกก็กำลังเล่นขนนะครับ ชุดนี้ที่ผมไม่เลี้ยงใส่กรงนะครับปกติผมจะป้อนลูกป้อนใส่กรงนี้นะครับผม นี่ครับเป็นชุดป้อนอาหารอะไรมีครบหมดเลยนะครับผม ผมเลยเอามาเลี้ยงใส่นี่เพราะว่าให้มันสูงนิดนึงนะครับลม พัดจะได้ไม่หนาวมากนะครับกลางคืนผมเก็บในบ้านนะครับนี่ ในห้องนอนผมเลยห้องนี้ เพราะว่ามันหนาวครับผมแล้วก็ป้องกันยุงด้วยครับ ก็กำลังหัดไซขนหัดเดินหัดกระพือปีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ลูกหลิวนะครับตัวนี้ลูกหลิวตันครับผม ตัวนี้ลูกหลิวตันครับ อันนี้ น่าเป็นลูกดอลลาร์ครับ นกมีประวัติมีห่วงขาทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัวปนกันครับผมใส่ให้ทุกตัวครับดูนี่ครับผม นี่ครับห่วงขา แบบสองตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับใครคิดว่า มันสวยมันหล่อแบบที่ผมคิดนะครับผม นี่ครับผมเชื่องๆครับตามนี้นะครับลูกป้อน เราป้อนอาหารก็ จะรู้นิสัยกันนะครับพูดถึงเรื่องลูกป้อนสักนิดนึงนะครับขอสักนิด หลายๆท่านหลายๆคนก็สอบถามผมว่าลูกป้อนกับแม่ป้อนอันไหนดีกว่ากันนะครับผม เราป้อนกับแม่มันป้อนนะครับ มันดีคนละอย่างกันนะครับผมลูกป้อนคือมันจะรู้นิสัยเราจะเชื่องนะครับสามารถจับเล่นได้ครับผม แล้วก็แม่ป้อนก็คือ จะสมบูรณ์แข็งแรง ตามธรรมชาติเลยนะครับของเราก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเราป้อนเองแต่ว่าเราต้องป้อนสม่ำเสมอต้องดูแลอย่างดีนะครับผมไม่แนะนำให้อดๆอยากๆนะครับผมแบบนั้น ไม่ไม่ไม่ดีครับผม ก็ถ้าท่านใดว่างก็ศึกษาดูครับผมป้อนเอง ให้นกป้อนเองก็ดีครับเราป้อนเองก็ดีครับดีคนละแบบครับผม ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปผมก็อยากให้ทุกท่านได้ดูลมนะครับผม ลมแรงมากเลยครับทุกท่าน ผมก็อยากออกต่อนกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไปไม่ได้เลยครับเพราะว่านี่เลยครับปัญหาหลักๆลมแรงนะครับออกต่อนกไม่ได้ครับผม ป่วยอยู่ด้วยนะครับผมยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลย เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแบบอื่นๆลงแทนนะครับหากินบ้านๆอะไรแบบนี้ครับสไตล์อื่นๆลงครับปะปนกันไปครับต่อไก่ต่อนกครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ องค์บากครับ องค์บากเล็ก อู้ดูครับเลี้ยงดีขนาดไหน อยู่ในฮ่องกงในฟาร์มเก็บเลยนะครับผม นี่หล่อไทยบ้านครับหล่อไทยบ้าน ดูครับมันสวยจริงๆครับ มัน มองแล้วเพลินเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ไซส์เล็กของเราก็ไซส์คนเหมือนกันนะครับ ดูครับรุ่นเล็กครับรุ่นเล็กก็ไซส์คนเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็อากาศเย็นสักนิดนึงครับเดี๋ยวสักครู่ก็เอาเข้าบ้านแล้วครับผม นี่ เห็นไหมครับเขาก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่างนะครับ เจ้าหล่อนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับท่านใดที่สั่งจองลูกนกจากพงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มของผมไว้นะครับก็ รอสักนิดนะครับได้แน่นอนครับผมถึงจะช้าแต่ว่าชัวร์ครับลูกนกสมบูรณ์แข็งแรง ทุกอย่างผมส่งนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ไม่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 ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็เลยไม่ส่งขอเก็บไว้เลี้ยงเองนะครับผม ก็รอดูนะครับเจ้าหล่อไทยบ้านครับผมตัวนี้ <laughs> ก็ เห็นไหมครับน้องเขาก็หัดกระพือปีกนะครับ โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาไทยบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube มาไทยบ้านต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากติดต่อผมนะครับ ข้อมูลติดต่ออยู่ที่คำอธิบายวิดีโอเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับ Facebook ก็พงพิสุทธิ์แล้วก็เว้นอุตสาหการนะครับภาษาไทย ไอ ดี ไลน์ ก็ เอ็ม เอ อาร์ เค ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะครับผม ก็ มีข้อมูลอะไรจะสอบถามก็สามารถติดต่อผมมาโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับเดี๋ยวมีเวลาผมไปตอบให้ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับเขายังใช้ชีวิตปกตินะครับผม นี่ครับ สวยจริงๆครับมองเพลินเลย เอาละครับ ได้เวลาแล้วครับ เออขอแทรกนิดนึงครับตัวนี้ผมคิดว่า จะทำเป็นต่อกระโจมนะครับผม ก็รอติดตามผมด้วยนะครับโอเคครับได้เวลาแล้วครับผมคลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมาไทยบ้านครับ